โย่สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง lovely สวัสดีครับผม วันนี้ผมก็จะมาเปิดสวมใส่ด็อกเตอร์ชัว FG เวล200เลขแดง 4,800
การเดินทางที่นำพาให้เราสองคนห่างไกล ห่าง
สร้อยก็เป็นสร้อยงู สร้อยทองนะครับ แม็กคี4คี6แอม2
ด้วยหัวใจ
ชาออส7/15จะได้ defense 70 defense rate 105 ปฏิเสธ accuracy 50 ปฏิเสธลบ 40 ปฏิเสธ damage reduction 10 เพิ่มคี2เพิ่ม damage reduction ให้ 2 นะครับ มาดูที่แหวน เอาแบบเร็วๆเลย แหวนเป็นแหวนเสกบวก 10 นะครับ magic attack บวก 19 attack rate 90 defense 31คี10แทนแทนแทน คี10อีกวงหนึ่งก็เป็นแหวน 105แหวน 105 เป็น rate 16 คี3 attack 10 attack rate 10 บวกเลือด 15 อัปเกรดมาจากแหวน 85 อีกอันหนึ่งก็เป็นแหวน 25 เป็นแหวน 125 เพิ่มคี10 แอม2แอมทั้งแอมสายเวท แอมสายดาบ เพิ่ม defense 20 เพิ่มเลือด 10 magic attack 10 แล้วก็ attack 10 หัวเป็นหัว พาราเดียม บวก 9 สองรูยังไม่เจาะ เป็นหัวคี36 บวก 9 เน็ตกิฟ
ได้ผ่าน
อันนี้ให้ประมาณ 50M หัวเนี่ย คอเป็นคอบวก 10 นะครับ เพิ่มเลือด 50 defense 55 defense rate 120 damage reduction 15 เพิ่มคี3เพิ่มแอม2เพิ่มประสิทธิภาพการฟื้นฟู HP 5 การฟื้นฟู HP 5 นี่ก็คือเพิ่มเลือด เพิ่มเลือด 5 HP per hit มอเตอร์ไซค์เป็นมอเตอร์ไซค์ blue
ที่ตรง
blue บวก 17 defense 147 defense rate 800 เพิ่มเจาะเกราะ 2 ความเร็ว move hour 900 magic attack เฮ้ย magic amp 10
คนหนึ่งใจ
critical rate เฮ้ย critical 10 critical rate 5
คิดถึงเพียงแค่เธอ
ผ้าคลุมพาราเดียม
เราเจอกัน
155 แอม7บวกเลือด 400 เข็มขัดเสกบวก 8 เพิ่มเลือด 100 attack magic attack 40 เพิ่มคี5เพิ่ม magic amp 2โอบเป็นโอบอาชีเดียมนะครับ คี36 2รูบวก10ชุดก็เป็นชุดแอม8อาซีเดียมบวก10 defense 70 2รูไม่สวย ผมแนะนำอย่าออฟนะ แบบเนี้ย ให้เป็นออฟไปเป็นออฟเลือดดีกว่า ออฟเลือดหรือพวก อันอื่นอะ เป็นสายนี้ไม่ดี ออฟ defense อะพลาดแล้ว ไม่ดีไม่ดี เชื่อผมไม่ดี โอบอีกข้างหนึ่งเป็นโอบทองบวก17นะครับ ข้างนี้พอใช้ได้ แต่ตัวนี้เหมือนจะ rate ขาดนะ เวลาลงดันต้องกดยาแน่นอน กดยา max คีน้อย rate แต่เต็มที่58/58ตอนเนี้ยดูก็รู้ เน้นสายตีคนนะ น่าจะสายตีคนว่ามีแอมมีคี นั่นแหละสายกึ่ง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 ตีคนกึ่งกึ่ง กึ่งกึ่งตีคนกึ่งกึ่ง ยังไงวะกึ่งกึ่งตีคนกึ่งแต่ rate อะหายแน่นอน rate เต็มที่อะดันได้58เพราะว่าเริ่มต้นมันแค่58อยู่แล้วใช่ไหม โอบซิกเจาะ3รูบวก17จะได้แอม9คีจะได้เป็นคี48แล้วก็ Attack Rate บวก15ยังไม่ได้ EX แล้วก็ ชาออส9/15เป็นสีม่วง มือเป็นมือ Off Magic Attack อันเนี้ยเห็นด้วยมือ Off Magic Attack เห็นด้วยแต่เน้นของเขาจะเป็นของผูกมัดอะเหมือนว่าลงทุนไปแล้วสูญเปล่าติ๊บผมแนะนำถ้าจะใส่พวก M7 อย่างเงี้ยซื้อ M8 ทับแมนมาใส่ดีกว่าเยอะเลยครับ คือสมมติว่าเราเลิกเล่นปุ๊บอะเราสามารถทายตลอดเฮ้ย ขายทอดออกตลาดได้เพื่อเปลี่ยนสิชิ้นที่มันสูงกว่านี้แต่อันเนี้ยก็คือขั้นสูงสุดแล้วที่เราจะทำได้ ยกเว้นของที่เป็น170ที่เข้ามาใหม่อะนะ คืออันนี้เขาคิดว่าแบบลงตังไปก็ นั่นแหละ เขาไม่ได้คำนวณถึงเรื่องขายต่อไงเพราะว่าเขาน่าจะไม่เปลี่ยนแล้วแหละถ้าเปลี่ยนอีกทีก็น่าจะเปลี่ยนเป็นพวกบวก15เลยอะไรประมาณนั้น กินเป๊ปซี่แป๊บนึงคอแห้งพูดเยอะ ถ้าไม่เจอผมก็แสดงว่าเป๊ปซี่ผมสำลักเป๊ปซี่ติดคอนะถ้าหลังคลิปนี้ผมไม่มาจาก 4-5 วันแล้วผมไม่ stream แสดงว่านั่นแหละ ป่วย เอฟเฟเตอร์เป็นเอฟเฟเตอร์ top ทั้งสองข้างนะครับ ชามเป็นชาม reduce นะครับบวก4เพิ่ม amp 1 reduce 40บวกเลือด5 defense 8ทาริสเป็นทาริสบวก7นะครับบวกเลือด120 defense 30 attack rate 25กัน amp 4เปอร์เซ็นต์ per hit เพิ่ม14เป็น เปอร์เซ็นต์ per hit เลือดนะครับแล้วก็เป็น amp เพิ่ม amp 2แล้วก็ defense สุดท้าย1เหมือนว่า รับ damage defense สุดท้าย1อ่ะสมมติเวลาเราเข้าตีเรามาปุ๊บอะดอกสุดท้ายสมมติจะตี11,000เราก็ตัดออกไปเลย 1%นะครับ คนทองเป็นคนทองบวก9นะครับ ตัวเนี้ยถ้าตีอ่ะผมให้เต็มที่อ่ะ2-3 หมื่น มันจะตีเบากว่าผมเยอะเลย เพราะว่าผมแรงกว่า บวก9นะครับ เป็นบวกเลือด 50 Attack 50 คี7 แอม6 Accuracy 10 คนดำก็เป็นเอ้ยคนดำหรือคนม่วงอะนะ แล้วแต่ทุกคนจะเรียกนะ ไปหาดูเอาเอ้ย ไปหาใช้เอานะ เรียกยังไงก็ได้ Let's go ลำ
You and I go hard at each other like we're going to war.